เรามาสู่รายการใหม่ของซูมดารานะคะในรายการที่มีชื่อว่าใจจะว้าพี่แหบทเขาจะ่าจิ้นไหมคะแปลว่าจกงคือแบบสมมติมองกูอย่างมาตูมเนี่ยก็จะเอนจอยกับการได้เห็นผู้ชายเปลี่ยนเสื้อในห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเวลาแบบเดินไปทางไหนผู้ชายก็จะต้องมองอย่างู่หรอเธอเธอเชิดไหมในเรื่องเธอเชิดปะก็เชิดห้าเชิดสิบกันเรียวค่ะบจับไปเลยจับไปเลยเรียวจริงปะ

ท่อมาตูมรับบทนะฮะเป็นอันนี้ใช่รายการที่เออเจ้าของรายการตัวเองเขาแบบฟู้งานแล้วก็ถอดปล่อยให้นักข่าวช่องอื่นมาทำแทนใช่ค่ะอันนี้จ้างจ้างเหรอครับผมมาเดินไปหลับมาใช่ไหมตาแดงขนาดเนี้ยอย่ามาโกูดนะมันฟองแปียกผ้าปะเจ็บคอได้หน่อยด้วยผมโควิดปะเนี่ยผมพูดขนาดนี้พี่ยังจะป้อนอีกเหรอพี่อะพร้อมจะเป็นถ้าน้องเป็นโควิดพี่จะเป็นตามน้องเก็บสุนดาราออกแต่ว่า านายนะฟิะล์มดาราออกตัวนยต้องอยู่นี่น,นี่นี่คือสื่อที่ผมรักนะ,ะใจจวไว